รวมสุดยอดดีไซน์กระถางแจกันแต่งบ้านได้รางวัลระดับประเทศ
กระ ที่ได้
เริ่มเลยกับแจกันสวมขวด
แจกันที่เปลี่ยนขวดแก้วที่รีไซเคิลยาก
ให้กลายเป็นแจกันแต่งบ้านสุดมินิมอล
อีกทั้งวัสดุยังผลิตจากพลาสติกรีไซเคิล
สามารถตั้งวางได้ทุกมุมบ้านเลย สอง กระถางรดน้ำอัตโนมัติ ดีไซน์กระรอกในโพรงไม้จะเพิ่มความน่ารัก
ที่จะ
ที่เวลารดน้ำตัวน้องจะโผล่ขึ้นมา และเมื่อน้ำใกล้หมดน้องก็จะมุดลงไปเพื่อเตือนให้เติมน้ำในกระถาง อันต่อไป Strata pot กระถางต้นไม้รดน้ำอัตโนมัติ วัสดุจากซองฟอยล์ขยะที่รีไซเคิลยากนำมา upcycle
เป็นกระถางดีไซน์รูปทรงอิสระ
จากชั้นหินที่ทับถมหลายล้านปีซึ่งตัวกระถางก็ยังแบ่งใช้ได้
ซึ่ง
สอง อันในกระถางเดียว ส่วนนี้คือ Oasis round pot กระถางรดน้ำอัตโนมัติทรงกลมไซส์ใหญ่ ที่ใช้ได้ทั้งแบบตั้งพื้นและแขวนราว อีกทั้งยังผลิตจากขวดน้ำใช้แล้ว จะวางแต่งบ้านก็ดูมินิมอลสุดๆอันสุดท้าย
และ
Hill pot กระถางดีไซน์ภูมิประเทศจำลอง ที่จะมีจานรองช่วยกักเก็บน้ำทำให้รากไม่เน่า อีกทั้งยังสามารถวางตั้งโต๊ะทำงานได้ และวัสดุก็ผลิตจากยีน เอ บี เอส ที่มีส่วนผสมจากยางพาราไทย ช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรด้วยนะ แค่มีกระถางและแจกัน Qualy แค่นี้ชีวิตก็ง่ายขึ้น และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม